อ้าวเปิดมาบัดอยู่ป่าอยู่ดงค่ะ
สบายดีเด้อพี่น้อง ทักทายสบายดีวันสงกรานต์พี่น้องเนาะลืมสบายดีเพิ่นแต่เช้าพี่น้องเอ้ย
โอ้โอ้
สบายดีวันสงกรานต์เด้อพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องก็สุขสุข
อุ้ยอุ้ยยังไงฮะ ฮะเกือบทิ่มกล้อง
เออเกิ
<laughs> แม่นยังล่ะพี่น้องบัดนี้
ขอโทษพี่น้องจักอีหยังมาไต่มือตั๊กแตน
บ่แม่นจักจั่นบ่
ใครอยู่บ่ถิ่มโทรศัพท์
ว้า
ก็ยังมีสติ
อ้าว
พี่น้องคุ้นตาบ่
เธอเกือบทิ่มกล้องพี่น้องเลย
<laughs> แม่งดึกดึกสิทธิ์ไปแต่อันแมงไม้
อ่า
แนมลงเบิ่งบันแม่นตั๊กแตน มาบ้านน้องเนื้อพี่น้องมาติ่งลิงติ่งเราก่อน
ติงติงติงลิงติงติงติงแม่งไหนเนี่ยไปเกี่ยวหรือมาจัก
ยาเท่นสั่งมาว่า
ธันวาน้อย
ไปเอาหมักอะไรหยัง หมักก่อนว่าไปเอาผักบงน้ำร้านน้ำเย็นเนี่ยเด้อว่าซั่น
เดี๋ยวสิส่วนเบาดาว สมลมเมียปล่อยพี่น้องเอ้ย
สิตีว่าไปเฮ้ยบ่
เออส่วนเพิ่นนี้แหละบ่ได้ไปตีนะ เมียปล่อยอยู่บ่เด้มื้อนี้เนาะ
เอาพุ่นเอาพุ่นเอาพุ่น
บ่าวเมียปล่อยลอยมา แถว
เอาคืออ่านอันนี้เลย
จากเอาแนวเอา
จอด
ยังบัดนี้ล้มบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย ได้เท่านี้แล้วพอมื้อนี้ก็ได้ อาโธ่ใส่แว่นจนมาเฮาบาดที่ดิพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุขคนพี่น้องเอ้ย
มาจับดูจะไปไผอันหัว
อาโธ่ หรือว่าเป็นน้ำเฮาเหิงบ่ได้มานี่บ่พี่น้อง แต่เก่าไอ้โดโด้คือบ่เฮาเฮา
คอยว่า คอยว่าอะไร สบายดีพี่น้องคอยเรียกมึงหน้าจอละโทรศัพท์คอยว่าโทรศัพท์คอยว่าคอยลืม เล่งไพ่นะจอ
ไม่แท้เด้
มันเทมันเป็นน้ำแผ่น
<laughs> มันมืด <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยคนบ่เคยใส่แว่นก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะ <laughs> เอาเอา สิล่มเลยพี่น้องเอ้ย บ่ดาวว่าส่งเสียส่งเจ้แล้วแม่ไม่นี่สิล่มเลยเนี่ย
นอนบ่
นอนรับบ่คำน้อย ปาดโถพี่น้องเอ้ย หลังงามอีหลีนี่ ตีเพดานเลยนี่เนาะ
มาลมเย็นดี
เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเอ้ย
อะติงลิงติง อะติงลิงติง
อืม
ติงลิงติงอะติงลิงติง
ยิ้มเปื่อยๆเฮ้ย ใจ ใจ สบายดีป้าลุง
จ้า จ้าไว้
สบายดีป้าลุงโอ้ยบ่ขี้องเนาะ
เฮ็ดอะไรเลย
เอองบถอดออกถอดออก ปาดสบายดีบ่ดาว
สบายดีพี่น้อง
ปาดเถอะ
คือว่ามีมินี่นำมินี่
มินี่นะ เมื่อน้ำอันนั้นแล้ว เมื่อน้ำสาวหลาเคยหลาแล้วลงไปฮดชงหญ้าเพิ่นแล้วก็ เพิ่นกับเมื่อน้ำรถใหญ่เขาเจ้าเลยใช้ลูก
เวลาเอารถใหญ่มาบ่
โดยเพิ่นมาตลาดแล้วก็เลยลงสงปูหญ้าเพิ่นบันนะว่า จะเอเฮ้ว่าที่ย่านแว่นก่อย
อยากเนาะ
เออ
ทรงเท่นั่นอยากได้มาใส่อยู่แล้วนะ
ว่าที่ย่านแว่นข่อย หญ้าเพิ่นบ่ทันออกมาบ่
เนี่ยจะเอาไปผูกแขนเขาเนี่ย
โอ้ ใจ
เพื่อนเขา
จะเอ ห่วยเฮ้ย ห่วยคือเบิ่งคักเต
ลมเย็นดีนะครับ
ทางในแล้วแล้วว่าเราตีฟาดเนี่ย
ยังสร้างกันยุดว่าเงินเขาเห็นอยู่สาผู้
เดี๋ยวนี้ได้
พักบ่งน้ำบักน้อยมาให้หน่อยเด้อ เท่นอยากกินกับแกงมาใหม่
หึเพิ่นได้หน่อไม้บ่ เฮาสงกรานต์เฮากินแกงหน่อไม้บ่เนี่ย ว้าวกินแกงหน่อไม้บ่เฮา เออ
สงกรานต์ข้าระบูบุมบัมบัม
อ่า
สดแกงมาใหม่ก็ลองลองแกงก็ได้แล้ว
บ่อยากคือไปเลยเนาะ
เออ
ไปบ้านดีจ้ะ
ว่านี่ก็ตำบักหุ่งนะไปเฮาชวนน้ำชวนในนะ
และ ว่าเจ้าอันมาแวะสวรรค์ดิ
กินแกงหน่อไม้บ่น่ะเออ ไปเวลาเจริญเด้มองเขาจะเปิดใหม่นะ
รถใหญ่ไปนะครับเบอร์นี้
แม่นสิบเก้าคนเลยทางไกลน้อยไกลเน็ก
แปดคัน
คันเดียว
หยัดทั้งรักก็เต็ม
ทางหลังสิบทางในเก้า
อ๋อ
<laughs> ทางในนี่มีลุงสองลุงอ่ะแล้วก็มินนี่เทนน้ำปะเทน ไก่น้อยซักแคทแล้วก็หมอดำ
อืม
เก้าอยู่ในอยู่นอกสิบสิบเก้าไปเลย วะ
เขาหดกันอยู่ทางไหนเขาเล่นกันอยู่
เล่นตามถนนหนทางเขาเจ้าลัด หดน้ำแถวทางนะหากช่วยมาเด็กกลางคืนเขาเจ้าบางหมองก็เลิกแล้ว อืมจากโมงแล้วพวกนี้เพิ่นคือกินข้าวสวยแท้นี่
สองเถื่อ
โอ้
แล้วแล้วตีผา
ยังสาสร้างสร้างเป็นทีมงานอยู่ถาวโพเป็นเดือนสงกรานต์แล้วเขาสิมา
หากหากเพิ่นอันวางอันนี้ไว้แล้วบ่
วางเรียบร้อยแล้ว
โอ้
กับสองห้องนะเขาจะใส่แผ่นแล้วเรียบร้อยแล้ว ใส่เขาจะยิงแผ่นเรียบร้อย
เล็กเล็กนี่เขาเจ้าสร้างมาเองบ่เนี่ย
อืมมาเองเลย
โอ้ มันเป็นเล็กไงเนาะอันนี้เนาะ
เป็นเหล็กแต่
ฝ้านี่ฝ้าแบบไรบ่เราเนี่ย
ยิบซับ
ยิบซ้ำอืม
ห้องใหญ่น่ะตีหลุมห้องโถงโค้ง
ของโถงน่ะตีลุม โอ้
ตีหลุมหลุมซ่อนไฟ
ติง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 
ห้องทำห้องนอนนี่นะตีธรรมดาสี่เหลี่ยม
โดยโดยเรียบธรรมดาเนาะ
ติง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 
เท่าไรเบสเซ็ตค่าตีฝ้า
สองหา
สองหมื่นห้าแล้วหมด
แล้วเบิด
อิหยังเขาเบิด
แม่นอุปกรณ์เขาเบิดเลย
เออธรรมดาอยู่เด้
ตึง
โอ
ตึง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 ้ตึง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 
ถ้าเราตีเลี้ยวนะสองหมื่นเอส
สองหมื่นเอ็ด
ตึงตึง
หลุมหนึ่งหลุมหนึ่งนะครับเอาสี่พันหลุมหลุมโค้งนะหลุมยาวนะ
ตึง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 
เออลุมห้องโถงนะ
แม่น
โอ้สี่พัน
ท่านในห้องห้องเห็นหลุมนี่เขากระไรเอาหลุมละสามพัน
เขาตีแล้วเลยฮะทางในน่ะ
ยังเขาหักกระวาง
ยังหากวางโครงห่าง
อืม
ถ้าหลุมหน่อยสามหลุมหอมนะครับเอาหลุมละสามพัน
โอ
อื้ ม
หลุมละสามกับคูณไปแล้วสมมติว่าเอาหลุม
มีจากห้องเนาะ
เออหลุมน่ะก็สามหลุมน่ะสามอยู่ในสี่
ตัวนอกก็เห็ดลุ่มบ่
บ่ธรรมดา
ธรรมดาเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดห้องลุมแต่อันห้องโถง
ของทงใหญ่เฉยๆหลุม สร้างก็เข้าหางานหลายคนเผื่อบ่หลาย
พลาดเลย
โอ
จึง้โดน
งานเขาเจ้าหลาย
อาจอากาศร้อนๆแต่ว่าอยากติดแอร์ก็บ่ได้ติด
<laughs> เจะน่ะฝนมาก่อนแล้วเนาะ
แต่สะอาดเด้ว่ะ
อ่ะเนาะหามคือว่าขนเครื่องมานอนพี่บ่
เลยมานอนพี่เฮานอน
เออ
เที่ยว
อ่า
ป้าบ่ได้เด้ประมาณสามปี
ๆอ่า
ได้นอนคืนนั่นแหละ
เออตอนนี้นอนจุคืนแล้วเนาะ
แม่
อืม
เบิกดูน่ะเบิกดูนั่น
ฮ้อนได้คันเราบ่ติดแอร์ อะดึกดักดึกดักติ่งลิงติงลิงติงลิงติง อะติ่งลิงติงลิงติงลิงติง
ไปบ่ หืม
ไปบ่
ไปบ่
เล่นน้ำน้ำเอ้ยมินบ่
หืม
ไปบ่ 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 เอาสิมาชวนบ่าวดาวไป ลินชมรม
ตัวสิปล่อยอยู่เฮ้ยมือนี่พ่อตัวนี้เฮ้ย
ชมรมเมียปล่อยได้มื้อนี้
ตัวสิปล่อยอยู่บ่พ่อตัวเนาะหืม ปล่อยอยู่บ่เฮ้ย
จักชั่วโมงหนึ่ง
เอาไปอยู่บ่เฮ้ย
เออจะได้
<laughs> จักชั่วโมงหนึ่ง
เอาไปอยู่บ่เฮ้ย
แมันมีโอกาสไปแต่เรื่องกินแต่เอาชั่วโมงหนึ่งให้เมาแล้วครับใช่แล้ว ต้องแล้วเออ
ดำเต็มที่
พาไปพากินแล้วบ่
ไปยังคือว่ากินหน่อยมันเวลาน้อย
เวลาน้อย <laughs> เวลามีจำกัด
กินกินกินเมาแล้วก็มา
บ่ หมู่ หมู่ได้จองหนึงเขาต้องได้หา
เอาหาจองเลย มันต้องกินในท่าน
เนาะ
หมุนมีเวลาหลายเด้
มันจะ แม่น
เขาจะบอกขึ้นอยู่เอาอยู่งานเนี่ย เวลามันหน่อยเนาะเฮา
เนาะหมู่ได้แก้วหนึงเพิ่นได้หาบ่
เอ้ยเบื่ออีก
ยิ้มเลยพี่น้องเอ้ย อย่างนี้แหล้วพี่น้องเอ้ยเนาะลูกยังน้อยพี่น้องเอ้ยแต่กี้พอ
มีโอกาสจะ
พอมินี่แห้งยังบ่มีโอกาสกินดอกยังลูกยังน้อยซำนี้นะเนาะ
ยัง
ขอกสิพาไปก็จะหน่อยเขาได้ลูกน้อย
อ่าจะได้ลูกน้อยได้
อ่า ส่งได้ขนาดนี้นะครับ
อ่า
เรื่องที่ได้แล้ว
นะฮะ
นะ
จะว่าโอ้ยคิดผิดบ่ดาวเอ้ยบ่เอาต่อเนื่องกันลูกก็ได้
ใหญ่นะผม
ใหญ่แล้วขี้ง้อได้บัดนี้
ผมอยากได้แล้วบ่
อ่า ขี้ง้อเอาเขาเจ้าได้บัดนี้
คิดว่าโอ้ยบ่
บางทีเอา ปีละลูกโลด
สมมุติว่าสอง
ยังบ่
ถ่ายปีหัวปีเลย
คันแม่นสองปีต่อลูกก็
ปีละลูกก็สอง
เนาะสองปีต่อลูกกับแม่
ก็ยัง
มินมินนี่ก็ได้ เจ็ดปีปลายสิฮอดแปดแล้วก็ได้เลยจากสามคน <laughs> เนาะ
<laughs> เออ
คันต่ำมานะคันสิเอาสี่ก็เริ่มอีกแล้ว
สาม คนที่สี่แล้วก็ไม่เอานะ
เริ่ม เริ่มวางแผนครอบครัวอีกแล้ว <laughs> อักป้าดโตคันแม่น
อ้าว ต่อไปก็ยังเอาแต่ลูกกับบ่
อืม
เออ
คันแม่นว่าได้สี่ห้าคนมาเลยป้าดโตจักสิแม่นหยังบ่ดาวเอ้ย
วะกัน
หักหักสำบายได้คันเฮาได้ลูกเฮาพอเลยเด้เอาให้พอเลย
เขาใหญ่เด้ เขาใหญ่พยายามเห็นหน้าเห็นหน้าเขาก็ซอยกันดำได้พอเขาใหญ่มากกับจังหวะก็ดีขึ้นนึง
อืม ดีได้ อืม แต่ว่าบัดนี้ลูกใหญ่เลยอยากขี้ง้อเลยเด้อบัดนี้
เรื่องลูก
ไปใช้ไปใช้ไปใช้มาใช้ก็อยากยากเลยเด้อบัดนี้
ได้น้อยเพิ่นมีความเสี่ยงได้แบบว่าจะเขาสิอยู่นำเฮาหรือบ่
เนาะ เนาะ แม่นใหญ่มายันเขาเจ้าไปอยู่นำเพราะว่าน้ำลูกน้ำเมียเขาเจ้าเนาะ
ยันแล่นอยู่บ่ ยันแล่นอยู่
คันได้สองได้สามก็ยังดี
อย่าแล่นได้ขี่รถน้ำลังเขาได้ อย่าไปแล่นน้ำลังเขาได้เออมิน้ขี่รถน้ำลังเขาได้
โอ ผมเพิ่นนี่บ่ได้ทันได้ตัดลำเลยบ่เนี่ย
ยาก
บ่หามโอ้ ผู้บ่าวนี่
นี่มันก็อยากบ่ง
เอ้ยอยากปลงอยู่
อืม
หากผมเราบาง
ผมว่า
อืมมันกำลังซ้อนขึ้นมาเด้ผมน้อยนะ อืมกำลังทีขึ้นมา
อะติงนิ่งติงอะติงนิ่งติงอะติงนิ่งติง
<laughs>
ของยาวก็ยาวผมก็ได้โก้ย
อ่า
โก้ย มันจะได้เมื่อนอนวันใหม่ไปจ้ะเป็นไงเพิ่นสิมาเอานะ
มื้อนี้
ตอนแรงคือว่า
อืม
มาโธ่โอ้เพิ่นคือบ่มาเอาแต่เช้าเนาะ
<laughs>
<laughs> ว้าวพ่อใหญ่บ่ฮาวคือบ่มาเอาแต่เช้าเนาะ
เปลี่ยนแผนนะเฮ้ย เปลี่ยนแผนนะมาเที่ยวนี่สิ
เพิ่นใหญ่ผ้าอัน ผ้าอันเขา ในเถาไปเล่น
เอา
ทางใดแนะ
ตอนกลางเว้นนี้เอ
กำลัง
อ
ไปทางใดแนะบ้านโพนบ่แล้วเลาะไปเรื่อยๆเคยหลาคือบุ
อ่าทำบุญเนาะ
ไห
ออกนอกคู่มือนี่
อะไรเฮ้ย อะไรเฮ้ย
ออกบ่ได้ดอกเนาะ
อะไรเฮ้ย
อ่าไปยาก
อะไร
แต่บอน
เมื่อนอนบ้านใหม่บ่
มังกรใหญ่อยู่
อาจจะเมื่อนอนบ้านใหม่บ่
อืม
เออ
แต่เมื่อวานเนี่ยหมอไก่น้อยผู้ใหญ่ปีสองปีมันก็ยังอันอะไรมันอยากอ้อแฮะมันแบบว่าเด็กน้อยเขานอนบ่อิ่มนี่บ่ดาว
อืม
บ่คือเขานอนอยู่เฮือนเด้เด็กน้อย
ไปไปเล่นไกลแบบ
เออไปเล่นไก่เล่นน้ำเล่นในขี่รถเมื่อยเด้
ขี่รถไปโอ้ย
ทุ่มหนึ่งยังอยู่สวรรค์บ่
เอ้ยทุ่มหนึ่งยังอยู่สวรรค์พอ
ยังอยู่ลาดเจริญผู้
ยังอยู่ลาวเจริญ มาฮอดเฮือนคืนนี่นะค่อยเมื่อฮอดบ้านนะเพราะว่าอาบน้ำอาบในแล้วประมาณ สี่ทุ่มครึ่งเขาบ่นอนนะ
แล้วกินข้าวมันจะอยู่สวรรค์
แม่นกินข้าวอยู่ลาวเจริญ
ไอ้เบิร์ดกูคนน่ะ
ไปหมด
ข้าวพอน้องมอดไปอยู่
พอน้องมอดบ่ได้ไปไปแต่แม่เธอแล้วก็น้องมอดกับเมีย
แต่เจ็บปอก
เออ
<laughs> แล้วก็น้องเยี่ยมน้องเวิร์ก
เจ็บปอกมาโดดคืนลืงอะไร
<laughs>
<laughs> ว่าปีหน้าไปเด้อปีหน้านี่เด้อ ไปเล่นน้ำเด้อ
โดด
นี่บ่
เจ้าเจ้าบ่ได้ไปโดดขึ้นนะครับว่าเจ้า
ไก่ไก่น้อยมันก็ไปเล่น
คือกัน
ฮัลโหล
เออ
อืม
นะ
ก็ได้ว่าอึกลึกอึกลึก
คอยนะจนแว่นเฮียคอยนะ
เออ
<laughs> แว่นเฮียพอดีลูกสาวเก็บให้ <laughs> ก็สั่นเฮียเลยเมื่อคืน
คนหลายแท้แดงว่ะ
ฮะ
คนหลาย
กับโบไลเช้าปีแล้วนี่บ่ดาวจักแรกมื้อนี้นะ
มันมืด
มื้อวานนี่มื้อทำอิฐเด้คนบ่ทันโฮมบันได
มืดนี่
อืม มื้อนี้สิหลายกับมื้ออื่น คนนะปีที่แล้วนี่โอ้ยจุดสิหัวสิต่ำกันน่ะลงเล่นคืนนะ
เพิ่นหนีกันแน่เลยในน้องน่ะ
ไม่แท้เด้น้องบักใหญ่ๆเนาะ ไปปีที่แล้วก็ได้
มืดกูน้องคน
ยังมันอยู่แบบว่า แต่เซโนลงมาหาสวรรค์นี่อยู่เครื่องกลางบ่
บ่บ่เครื่องบ่ได้จากเชโนไปประมาณหกลักนะ
ขึ้นไปเทิง
จาก แม่นขึ้นไปทางสวรรค์นะเขาทางเขาสวรรค์นะ ประมาณหกลัก จากเซโนเขา เข้าไปนะ
ไปกินเลย
ก็บ่ไกลไปได้ดอก
ใส่อีก
กินจาง บำรุงเลือดเนาะ
ซื้อมา กินเองมอหน่อยเสร็จเสร็จ
อ่า
เพื่อแต่ส่งกินเออ
จานเอา จานเอาจะซื้อมากินเองบ่
เออ
อ่า ครับ
เรียบร้อยเหรอ
เรียบร้อย
ลูกสาวและร้อยกินอยู่สั้น เข้มได้ยาจะใส่บ่เป็นจะเครื่องจอกพูบ่
หวานเจี๊ยบเลย
โอ้ยหวานแล้วแหละ <laughs> ฮิรุบอย
<laughs>
หวานจ่วยๆแล้วแหละ
หวานจ่วยๆเลย
ปวดอะไรเดียวนี่นะ
หึ
เจ็ดสิบบ่ได้บ่
ขวดเจ็ดสิบบาท
อืม
เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาท
ก็นายอย่าบอกเงินกีบเลยผมตื่นนะ
แม่คือเกี่ยวอยู่
สี่สิบห้าวันแล้ว
สี่สิบห้าบ่โอ้พี่น้องเอ้ยตื่นยุบเลยได้
เออ อยากบ่ฮัม
กินน้ำมาแล้ว
คือมังกรคือกันได้เห็นเขากินนั่นกินนี่อ่ะอ่ะอยากนำ
อืมบุคิดว่าเขาจะมาขาย
เออยันว่าเขาจะ
เข้ากันมาอยู่
มาอยู่กับอะไร
อืม มีถุงยางให้อยู่บ่
เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
กินอยู่กุ๊กใหญ่
กำลังตีฝ้าบ่ดาวก็ได้ฮะสิไปเอาผักบ้ง เพื่อจะไปกินแกงแกงหน่อไม้ใช่ป่ะ โอ้สิไปขอผักบ้งไอ้ท่านว่าแล้วมือนี่ ไงญาเทนเจ้าเนี่ยญาเทนเจ้าสั่งอยู่นี่ เอา
มึงคือบ่เมื่อแต่เช้าผู้หาม ฮะ
พ่อพ่อใหญ่พอจะไปเที่ยว <laughs> พ่อใหญ่บอกว่าเอาตอนเช้าหนาว
หาสิเมื่ออยู่บ่ลูกไปบ้านสีเขียวอยู่บ่ลูก
ไอ้บ่
ไปบ่
สีมันสีเขียวนะไอ้มังกรมาลูก
ไปบ่ได้ดอกคันมันอยากขึ้นบ่ อยากขึ้นบ่มา
แม่นนั่นแหละแม่ยากว่าท่านออกมาเนาะเพิ่นยังไปผูกคอต่อแขนพี่น้องเอ้ยผูกแขนปีใหม่ผู้ใดก็ได้เนาะ
แม่
จัดงานผูกแขนรับ
หาอย่างไร
โชคปีใหม่
ดินดินฮะ
เออป๋าบ่ได้แล้ว
ดินดินฮะ แกงเนาะเก็บเอาเลยเด้อบ่พริกไปใส่แกง
รัดพี่น้องไอ้บุกสวนบ่ดาวได้อบัดนี้
ยังไงมันสิออกมาน่ะ
ยังบ่ฮู้ดอก ยัดสวยพุ่นแล้วป้าสิออกมา
ยังไงมันออกมาจะออกเขาเมื่อ
กึบ ผักบง เข้าทางนั้นบ่ได้เนี่ย เอาไปให้ญาเทนเพิ่นพี่น้องเอ้ย ไปให้น้องเทนสิไปกินกับแกงหน่อไม้ว่าซั่น มันกำลังอยากปรุงเนาะหน่อไม้ชุบเจ้าก็ได้ หังกะคูนบ่ โอ้ โอ้พุ่นอ่างน้ำเพิ่น ท่านว่าสิลงเล่นน้ำมาจักแล้วนี่พี่น้องเอ้ย หัวแหละ เออมันได้สองปีเลยเนาะ โอ้ ลูกๆเพิ่นก็สิขึ้น ก่อนในท่านว่าเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องบอกไปสุขทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้สำบายดี